วิธีการเดินจงกรมท่านทำอย่างไร ทางเดินจงกรมโดยมากประมาณสัก19 ก้าวเป็นอย่างน้อยแต่ยาวที่สุดก็ประมาณ39นะแต่ในเมื่อเราจะเดินจงกรมเราตรวจตราดูทางจงกรมของเราเรียบร้อยแล้วนะเราก็มายืนอยู่สุดทางจงกรมข้างใดข้างหนึ่งเราก็ยืนประนมมือขึ้นในระหว่างอกไหว้ครูซะก่อนคือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหว้พุทโธธัมโมสังโฆสามจบจากนั้นก็แผ่เมตตาข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกๆดวงวิญญาณจากนั้นก็เอามือประสานที่ท้องมือขวาทับมือซ้ายก้าวเดินพุทโธพุทโธขาขวาพุทขาซ้ายโธแต่ไม่ต้องเดินช้านะเดินตามปกติที่เราเดินนี่แหละวิธีการเดินจงกรมตามแนวแถวปฏิปทาของหลวงปู่มั่น วิธีการเดินจงกรมท่านทำอย่างไร ทางเดินจงกรมโดยมากประมาณสัก19 ก้าวเป็นอย่างน้อยแต่ยาวที่สุดก็ประมาณ39นะแต่ในเมื่อเราจะเดินจงกรมเราตรวจตราดูทางจงกรมของเราเรียบร้อยแล้วนะเราก็มายืนอยู่สุดทางจงกรมข้างใดข้างหนึ่งเราก็ยืนประนมมือขึ้นในระหว่างอกไหว้ครูซะก่อนคือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหว้พุทโธธัมโมสังโฆสามจบจากนั้นก็แผ่เมตตาข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกๆดวงวิญญาณจากนั้นก็เอามือประสานที่ท้องมือขวาทับมือซ้ายก้าวเดินพุทโธพุทโธขาขวาพุทขาซ้ายโธแต่ไม่ต้องเดินช้านะเดินตามปกติที่เราเดินนี่แหละวิธีการเดินจงกรมตามแนวแถวปฏิปทาของหลวงปู่มั่น วิธีการเดินจงกรมท่านทำอย่างไร ทางเดินจงกรมโดยมากประมาณสัก19 ก้าวเป็นอย่างน้อยแต่ยาวที่สุดก็ประมาณ39นะแต่ในเมื่อเราจะเดินจงกรมเราตรวจตราดูทางจงกรมของเราเรียบร้อยแล้วนะเราก็มายืนอยู่สุดทางจงกรมข้างใดข้างหนึ่งเราก็ยืนประนมมือขึ้นในระหว่างอกไหว้ครูซะก่อนคือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหว้พุทโธธัมโมสังโฆสามจบจากนั้นก็แผ่เมตตาข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกๆดวงวิญญาณจากนั้นก็เอามือประสานที่ท้องมือขวาทับมือซ้ายก้าวเดินพุทโธพุทโธขาขวาพุทขาซ้ายโธแต่ไม่ต้องเดินช้านะเดินตามปกติที่เราเดินนี่แหละวิธีการเดินจงกรมตามแนวแถวปฏิปทาของหลวงปู่มั่น วิธีการเดินจงกรมท่านทำอย่างไร ทางเดินจงกรมโดยมากประมาณสัก19 ก้าวเป็นอย่างน้อยแต่ยาวที่สุดก็ประมาณ39แต่ในเมื่อเราจะเดินจงกรมเราตรวจตราดูทางจงกรมของเราเรียบร้อยแล้วนะเราก็มายืนอยู่สุดทางจงกรมข้างใดข้างหนึ่ง เราก็ยืนประนมมือขึ้นในระหว่างอกไหว้ครูซะก่อนคือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหว้พุทโธธัมโมสังโฆสามจบจากนั้นก็แผ่เมตตาข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกๆดวงวิญญาณจากนั้นก็เอามือประสานที่ท้องมือขวาทับมือซ้ายก้าวเดินพุทโธพุทโธขาขวาพุทขาซ้ายโธแต่ไม่ต้องเดินช้านะเดินตามปกติที่เราเดินนี่แหละวิธีการเดินจงกรมตามแนวแถวปฏิปทาของหลวงปู่มั่น วิธีการเดินจงกรมท่านทำอย่างไร ทางเดินจงกรมโดยมากประมาณสัก19 ก้าวเป็นอย่างน้อยแต่ยาวที่สุดก็ประมาณ39แต่ในเมื่อเราจะเดินจงกรมเราตรวจตราดูทางจงกรมของเราเรียบร้อยแล้วนะเราก็มายืนอยู่สุดทางจงกรมข้างใดข้างหนึ่งเราก็ยืนประนมมือขึ้นในระหว่างอกไหว้ครูซะก่อนคือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหว้พุทโธธัมโมสังโฆสามจบจากนั้นก็แผ่เมตตาข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกๆดวงวิญญาณจากนั้นก็เอามือประสานที่ท้องมือขวาทับมือซ้ายก้าวเดินพุทโธพุทโธขาขวาพุทขาซ้ายโธแต่ไม่ต้องเดินช้านะเดินตามปกติที่เราเดินนี่แหละวิธีการเดินจงกรมตามแนวแถวปฏิปทาของหลวงปู่มั่น